โหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้แบบเรียวๆนะครับ
ต้นไม้ชื่อว่าต้นอะไรวะป้อง ต้น
ต้น
หมากนวลปะ
นะครับแล้วก็ลำต้นก็ประมาณเนี้ยครับลำต้นประมาณสูงเท่าไหร่วะประมาณ 10-15 เมตรนะครับใบก็ประมาณเนี้ยดู
ลักษณะก็ประมาณนี้แหละครู
จริงใบก็กว้างประมาณ
แล้วก็
2-3 เซนอะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาลงมาดูดิเอาลงมาดูดิ
เดี๋ยวเอาลงมารีวิวแบบเรียวๆเลยกูจะถึงไหมน่ะ ไม่ถึงว่ะ
กูจับไม่โดน ไม่น่าถึงนะ ยิ่งไม่ถึงเข้าไปใหญ่นะ
<laughs> เลียวจัด
อันนี้ก็เป็นลักษณะใกล้ๆนะครับผม
เต่งมานะ มันก็ถือเหมือนปลาเด็ก
ได้
นี้นะครับนี่คือขนาดใบนะครับความกว้างประมาณ 2-5 เซนนะครับความยาวก็ประมาณ
ก็
ก็ยาวอยู่อะ
ยาวกว่าไม้บรรทัดนิดนึง
ครับ ประมาณ 30%
40นะครับ30มันไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่ครูมารับชมวันนี้นะไป
จบไหมวะ
จบแล้วครับบ๊ายบาย
Miss Cheney, but your husband's heart problem's complicating. So the FCC won't.